ณ ลานกว้างเสียงเชียร์ดังขึ้นจากกลุ่มคนนับร้อยที่มุงดู ที่แห่งนั้นรายล้อมไปด้วยรถหรูหลายสิบคัน แต่ที่สะดุดตาที่สุดคือรถสองคันที่เพิ่งแล่นออกไปนั้นได้สะกดสายตาคนดูเอาไว้ คันหนึ่งคือเฟอร์รารี่สี่ร้อยแปดสิบแปดสีแดงสดมูลค่ากว่าสี่ล้านหยวน อีกคันที่ตีคู่ไปด้วยนั้นคือฟอร์ดมัสแตงราคาเพียงห้าแสนหยวน ซึ่งรูปลักษณ์ของรถสปอร์ตทั้งคู่ดูผิดกันถนัดตา นี่คือการเผชิญหน้าระหว่างหลิวเฟิงเศรษฐีใหม่ผู้มั่งคั่งจากเมืองหลวง ส่วนอีกด้านก็คืออดีตหนึ่งในสี่คุณชายจากตระกูลใหญ่จางฮ่าน จางฮ่านออกมายืนพิงที่ประตูของเจ้าฟอร์ดมัสแตงอยู่นิ่ง เสื้อผ้าที่ใส่ดูรุ่งริ่ง ผมยาวรุงรังหน้าม้ายาวลงมาปิดตาทุกทีที่เขาก้มหน้า คนดูไม่ออกว่าเขาลืมตาหรือหลับตา ใบหน้าคมคายที่ซ่อนอยู่หลังเส้นผม ยังดูออกถึงความหล่อเหลาที่ดึงดูดความสนใจสาวๆนับแต่สมัยตอนวัยรุ่น เพียงแต่ราศีของเขาดูหม่นหมองไปกว่าการก่อน ทางด้านหลิวเฟิงถึงจะอยู่ท่ามกลางฝูงคนก็ยังโดดเด่นดุจดาวล้อมเดือน สีหน้าของเขาดูราวกับว่าโลกทั้งใบได้สยบอยู่แทบเท้าอย่างไงอย่างนั้น พวกเราเข้าไปทักทายคนที่เคยอยู่บนจุดสูงสุดอย่างคุณชายจางกันดีกว่า หลิวเฟิงโบกไม้ทำมือเดินนำลิ่วล้อก้าวตรงไปหาด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน ไงคุณชายจาง หลิวเฟิงเดินเข้ามาเบื้องหน้าของจางฮ่านมีท่าทีไม่แยแสต่อการมาของเขา จึงพูดออกไปอย่างแปลกใจว่าเป็นอะไรไปหลับอยู่หรือไง จางฮ่านทำเหมือนไม่เคยเห็นเขาอยู่ในสายตานับตั้งแต่อดีตอยู่ๆก็ดูเหมือนคนไร้วิญญาณไปซะอย่างนั้นทุยๆจะแข่งอยู่แล้วยังจะทำท่าทางใจเย็นอยู่ได้นะคุณชายจาง น่าโมโห พอนายเอ่ยปากลูกน้องที่อยู่ข้างๆก็พูดขึ้น สภาพหมอนั่นตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากขอทานหรอก ไม่สิ ฉันว่าเทียบขอทานไม่ติดด้วยซ้ำไม่แน่นะ ตอนนี้อาจต้องแย่งอาหารหมูกินก็เป็นได้ ข้างฟอร์ดมัสแตงอยู่ๆก็มีชายร่างท้วมใส่แว่นโผล่มาพร้อมกับสาวน้อยวัยสามสี่ขวบ สาวน้อยหน้าตาสดใสน่ารักในชุดเดรสสีขาวดูราวกับเจ้าหญิงในนิทานนอกเสียจากผมเผ้าที่ดูยุ่งเหยิง โดยรวมแล้วดูสมบูรณ์แบบ ทว่าในตาของเธอนั้นกลับมีหยาดน้ำตาคลอแสดงถึงความคับข้องที่ถูกรังแกอาจเป็นเพราะเธอได้ยินกลุ่มคนที่รุมด่าทอจางฮ่านเธอดูท่าทางเหมือนจะร้องไห้ หากเป็นช่วงเวลาปกติความน่ารักของเธออาจจะดึงดูดสายตาของผู้คนไว้ได้แต่เวลานี้มันคือการแสดงของหลิวเฟิง ในช่วงที่คนรุมเย้ยหยันจางฮ่านดูเหมือนเริ่มมีปฏิกิริยา เมื่อจางฮ่านเบิกตาถลึงขึ้นอีกฝ่ายก็ถึงกับตกตะลึงที่เห็นท่าทีของคนที่อยู่ตรงหน้าเขา แววตาของเขาหงุดหงิดและสายตาของเขาเต็มไปด้วยความเดียดฉันต่อโลก พวกมดปลวกเสเอมาเห่าหอนอะไรกันแถวนี้ อยู่ๆจางฮ่านก็พูดขึ้นมาอย่างลอยๆไม่ได้เจาะจงชื่อใคร คนทั้งลานเงียบไปชั่วขณะไม่กี่วินาทีถัดมาเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความประชดประชันก็ดังขึ้นอีก จางฮั่นฉันว่าแกต้องบ้าไปแล้วแน่ๆกลัวว่าจะกลายเป็นพวกไม่สมประกอบ ทุกคนพากันล้อเลียนอีกครั้งแต่เมื่อจางฮั่นเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าของเขาก็ถึงกับตาค้าง นี่ไม่ใช่ตอนที่ฉันกำลังแข่งกับหลิวเฟิงที่เขาหมาป่าในปี สองพันเก้า หรอกหรือ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไม่ใช่ว่าฉันกำลังฝ่าด่านเคราะห์กรรมสวรรค์ หรือว่าฉันกลับมาแล้ว นี่ฉันโดนเทพสายฟ้าเก้าสวรรค์ส่งกลับมาเกิดใหม่อย่างนั้นหรือ แววตาของจางฮั่นดูสั่นเครือ ในความทรงจำห้าปีที่ผ่านมาจางฮั่นเป็นหนึ่งในแปดตระกูลใหญ่ ในกรุงสร้างจริง ผู้นำตระกูลคือพ่อของเขาตัวเขาเลยไม่รู้จักคำว่ากลัวแต่แล้ววันหนึ่งครอบครัวก็ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินเกิดขัดข้องเครื่องงดลงมากลางครันพ่อแม่และน้องสาวพลัดพรากตายจากไปหลังจากนั้นอารองจางหมินจึงขึ้นมารับช่วงต่อจากพ่อของเขา ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยให้เขาหลุดพ้นจากความเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างได้เลย จางฮั่นได้รับความสะเทือนใจเป็นอย่างมากเขาปักใจเชื่อว่าครอบครัวของเขาจะต้องมีคนวางแผนบงการฆ่า จึงได้เริ่มออกสืบหาสาเหตุการตายของพ่อแม่และน้องสาว โดยพุ่งเป้าหมายไปที่อารองของเขาจางหมินแต่ก็ถูกจับได้ บวกกับที่เขาเคยมีความบาดหมางกับอีกหลายๆคนจนในที่สุดเขาก็ถูกขับออกจากตระกูล จวบจนทุกวันนี้ก็ผ่านเวลามาได้ห้าปีแต่เขาก็ไม่ยอมตัดใจ เขาได้ออกตามหาความจริงมาตลอด ถึงแม้ว่าจะยากลำบากขนาดไหนตัวเขาเองก็ไม่ยอมถอดใจ จนถึงเหตุการณ์บนเขาหมาป่า เขาจำได้ว่าตนขึ้นมาแข่งรถบนเขาหมาป่าแห่งนี้จนตัวเองประสบอุบัติเหตุร้ายแรง จนสูญเสียแขนไปทั้งสองข้างสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการโดดหน้าผาไม่คาดฝันว่าตัวเขาได้มาโผล่ในโลกเซียน ทำให้ตัวเขาเริ่มฝึกฝนบนวิถีเซียนจนสัมผัสของเขาสามารถรับรู้ได้ถึงกลิ่นไอสมบัติและทรัพย์สินมีค่าต่างๆด้วยพลังวิเศษนี้ด้วยระยะเวลาห้าร้อยปีในการฝึกเขาจึงใช้พลังนี้ได้อย่างสูงสุดจวบจนวันที่เขาฝ่าด่านสวรรค์ชื่อเสียงของเขาดังไปทั่วโลกเซียนกลายเป็นวายร้ายตัวฉกาจผู้หนึ่ง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นในวันหนึ่งที่เขาก้าวขึ้นรับการทดสอบด่านเคราะห์กรรมสวรรค์ส่งผลให้พลังของเขาเสียสมดุลจนตัวเองพลาดท่า ทำไมไม่ใช่เมื่อห้าปีก่อนนะ จิตใจของเขาเริ่มสับสน ความอกตัญญูของเขาเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเสียใจเป็นที่สุดก่อนที่พ่อแม่จะตายจากเขาไป ตัวเขานั้นยังเป็นแค่วัยรุ่นเลือดร้อนไม่เดียงสาวันๆหาแต่เรื่องเดือดร้อนให้กับผู้เป็นพ่อ ซ้ำยังพูดจาทำร้ายน้ำใจให้แก่ผู้เป็นแม่ไว้ไม่น้อยแต่ไม่ว่าเขาจะเสียใจแค่ไหนยังไงก็ย้อนเวลากลับไปไม่ได้ คุณธรรมร้อยข้อกตัญญูมาก่อนจางฮั่นถึงแม้เป็นคนเหลวไหล แต่ลึกๆในใจของเขานั้นก็รักพ่อแม่ไม่แพ้ไปกว่าคนอื่นๆในช่วงห้าร้อยปีนี้มีประโยคหนึ่งที่ลอยวนอยู่ในหัวของเขาตลอด ถึงต้นไม้อยากจะหยุดนิ่งแต่ลมก็ไหวติ่งไม่หยุดพัดลูกอยากตอบแทนคุณพ่อแม่แต่พ่อแม่กลับไม่อยู่แล้ว จางฮ่าน เสียงเย็นชาดังขึ้นขัดจังหวะอารมณ์ พอเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นแต่สายตาเย็นชาที่หลิวเฟิงมองมาทางเขา ห้าปีก่อนแกไล่ฉันออกไปจากเมืองหลวง และในวันนี้ฉันขอเอาตำแหน่งแชมป์ แอล เอ มาเป็นเดิมพัน แต่แกดันมาอยู่ในสภาพหมูหมาก็ไม่ปานวันนี้ฉันหลิวเฟิงจะทำให้แกไม่มีที่ยืนในเมืองหลวงอีกต่อไป เพราะแกเก่งขนาดนั้นเลยจางฮ่านทำท่าทางตกตกใจงั้นฉันไม่แข่งกับแกละ หลิวเฟิงเดือดดาลจนร่างกายสั่นเทาใบหน้าเต็มไปด้วยเส้นเลือด ราวกับโดนกำปั้นที่มองไม่เห็นซัดเข้าอย่างจัง จางฮ่านการแข่งวันนี้ฉันจะเพิ่มรางวัลให้แกหากแกเอาชนะฉันได้หลิวเฟิง ควงกุญแจรถเฟอร์รารี่ท่าทางยั่วยุรถคันนี้จะเป็นของแกหากแกชนะได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันคงต้องรับคำท้าสินะจางฮ่านพูดกระหยิ่มยิ้มย่อง โอ้ หลิวเฟิงยิ้มเย็นชาโบกมือส่งสัญญาณให้พวกลิ้วล้อเอาจอสัญญาณภาพออกมา จากนั้นไม่นานขณะที่เตรียมการฉายภาพรอบๆเขาหมาป่า เฮลิคอปเตอร์ก็ถูกส่งขึ้นไปบนฟ้าเพื่อฉายภาพจากมุมสูงบนหน้าจอแสดงเส้นทางการแข่งบนเขาหมาป่าออกมาจากทุกมุม เตรียมตัวให้พร้อม หลิวเฟิงพยักหน้าส่งสัญญาณให้ชายอ้วนใส่แว่นที่ยืนอยู่ข้างๆฟอร์ดมัสแตงแล้วเข้าไปนั่งในเฟอร์รารี่ แต่พอจางฮ่านกำลังเดินไปขึ้นรถฟอร์ดมัสแตงก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นมาจากด้านหลัง Daddy สู้นะจัดการคนเลวนั่นเลย จางฮ่านตกตะลึงหันกลับไปมองเห็นเจ้าหญิงตัวน้อยยืนอยู่ข้างๆชายอ้วน แม่สาวน้อยที่น่ารักคนนี้ทำไมถึงเรียกเราว่าพ่อจางฮ่านยิ้มส่ายหน้า พี่ฮ่านพี่ต้องชนะได้แน่ ชายอ้วนชกมือส่งกำลังใจให้ ขอบใจสำหรับคำอวยพรรถของนายต้องนำโชคมาให้กับฉันแน่ จางฮ่านเหลือบมามองแล้วขึ้นไปนั่งบนมะแตง สาวสวยในชุดบิกินี่เดินถือธงมาที่หน้ารถคอยส่งสัญญาณ พร้อม เสียงท่อคำรามของเครื่องยนต์ดังขึ้นอย่างกึกก้อง ในรถเฟอร์รารี่หลิวเฟิงยิ้มได้ใจ ทางด้านชายอ้วนก็ยิ้มอย่างมีเลสไน ส่วนสาวน้อยข้างๆนั้นท่าทางกลัวและกังวลน้ำตาคลอเบ้าดูน่าสงสาร ในรถมัดแตงจางฮ่านใส่ยะยิ้มเยือกเย็น ถึงเวลาเอาคืนคนที่ทำร้ายฉันแล้ว น่าเสียดายที่ฉันไม่ใช่ฉันคนเดิม ถึงตอนนี้ฉันจะไม่มีพลังวิเศษแต่แค่พวกมดปลวกฉันบดขยี้ได้สบาย